ขอเชิญคุณบัญชาเดชเจริญศิริกุล และจะต่อด้วยอนุชาบุรพชัยศรีครับเชิญคุณบัญชาครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมนายบัญชาเดชเจริญศิริกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคกล้าธรรมครับ ท่านประธานครับผม ขออนุญาตอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณที่จัดสรรเพื่อแก้ไขราคาสินค้าข้าวเปลือกตกต่ำนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่วิกฤตที่เรื้อรังและกระทบต่อหัวใจพี่น้องของเกษตรกรนะครับคือ คือชาวนาท่านประธาน ราคาข้าวเปลือกที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามีการร้องเรียนกันมาด้วยตลอดนะครับเพราะว่ามันมันถูกจริงๆแต่จริงๆแล้วมันก็เกิดจากหลายปัจจัยนะครับที่มันถูกนะครับเกิดจากพันธุ์ข้าวเกิดจากประเทศอินเดีย ส่งส่งออกข้าวไปในตลาดโลกมันก็เลยมีผลกระทบกลับมาแต่ก็ยังโชคดีครับที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเราเนี่ยที่นำโดยท่าน ดร.นฤมล ภิญโญสินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็ ร้อย เอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ ประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมของเราได้กล้าคิดได้กล้าทำนะครับมีอยู่สองโครงการนะครับที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจนจนถึง ฤดูนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสองโครงการนะครับสินเชื่อ เพื่อรวบรวม สร้างมูลค่าสถาบันให้เกษตรกรนะครับวงเงินหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันล้านนะครับ โดยทำอย่างไรฮะสหกรณ์ก็ได้รวบรวมนะครับโรงสีมาเป็นเครื่องมือเพื่อเก็บข้าวออกจากตลาด เพื่อช่วยเหลือราคาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดีขึ้นโดยโดยเงินตัวนี้เองนะครับซึ่งเกษตรกรหรือสหกรณ์เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะยังไม่พอก็เลยไปใช้เครื่องมือของโรงสีนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่โครงการสินเชื่อชะลอการขายนะครับปีหกเจ็ดหกแปดนะครับได้รับเงินมาสนับสนุนมา สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านนะครับซึ่งซึ่งโครงการนี้เป็นประโยชน์มากมากๆเลยครับกับเกษตรกรในในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะข้าวนาปีที่ผ่านมานี้นะครับ ข้าวหอมมะลิเนี่ยที่โครงการสินเชื่อชะลอการขายเนี่ยที่เกษตรกรเนี่ยนำข้าวมาตากแล้วก็ ไปเก็บไว้ในยุ้งส่วนหนึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งก็ทำสัญญาร่วมกับสหกรณ์เก็บไว้ที่สหกรณ์นะครับเป็นสินเชื่อชะลอการขายซึ่งซึ่งก็ได้เงินจากจากการที่เอาข้าวมาเก็บก็ได้เงินไปส่วนหนึ่งจากข้าวที่สามสิบหกกรัมเนี่ยก็จะได้เงินไปใช้ก่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งปัจจุบันนี้โครงการนี้มันมีประโยชน์มากๆเลยครับวันนี้นะครับข้าวที่อยู่ตามสหกรณ์ทั่วประเทศโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิเนี่ยมีราคาถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งโครงการนี้มีกำไรนะครับถือว่ามีกำไร หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนี้ก็ถือว่าสูงมากๆสำหรับช่วงนี้แล้วครับสำหรับข้าวหอมมะลิในนาปีนี้ก็หมดปัญหาไปเลยนะครับโดยเฉพาะโครงการนี้ผมก็คิดว่าในในร่างพระราชบัญญัติลบงบประมาณปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็ผมขอให้สนับสนุนเพิ่มวงเงินนะครับทั้งสองโครงการนี้สักโครงการรวบรวมเนี่ยสักเป็นสัก สองหมื่น ล้านแล้วก็โครงการสินเชื่อชะลอการขายเนี่ยเพิ่มเป็นสัก สี่หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยอันนี้สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรให้ลืมตาอ้าปากได้แน่นอนแต่ที่ผ่านมานะครับอาจจะมีการผิดพลาดในเรื่องของงบประมาณนิดหนึ่งเพราะว่างบประมาณก้อนนี้ต้องผ่านครม.นะครับซึ่งปีหกแปดที่ผ่านมาเนี่ยกว่าครม.จะอนุมัติเงินสินเชื่อชะลอการขายนี่เข้าเข้ามาใช้เนี่ยก็หลุดไปถึงเดือนพฤศจิกานะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกาปีหกเจ็ดนะครับซึ่งเข้านาปีเนี่ยซึ่งข้าวหอมมะลิเนี่ยจะออกประมาณต้นเดือนพฤศจิกาซึ่งข้าวมันออกเกือบไปหมดแล้วจนเกือบจะไม่ทันนะครับแล้วพอครม.อนุมัติยี่สิบเก้าพฤศจิกาหกเจ็ดเนี่ยกว่าจะได้ใช้เงินกว่าจะผ่านบอร์ดของธกสที่จะใช้เงินเนี่ยถึงสี่ธันวาซึ่งฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะล่าช้าจนเกินไป นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับในช่วงงบประมาณของของปีหกเก้าเนี่ยถ้าประชุมเร็วถ้าจบซึบภายในเดือนกันยายนเนี่ยมันจะเข้าล็อกพอดีมันจะไปสามารถไปใช้โครงการทั้งสองโครงการเนี่ยในช่วงของเข้านาปังในฤดู กุมภามีนาเมษาได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มาใช้ในส่วนของปลายปีนี้ด้วยก็ยังยังทันอยู่นะครับ ผมเองก็อยากจะ ขอให้รัฐบาลเล็งเห็นปัญหานี้เป็นเป็นปัญหาสำคัญนะครับในในสินค้าของข้าวซึ่งชาวนาก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าย่ำแย่นะครับแต่ก็ยังโชคดีที่มีโครงการดีๆของ กระทรวงเกษตรที่ได้ช่วยนะครับพรรคกล้าธรรมจึงขอยืนยันว่าเราไม่ต้องการเพียงนโยบายที่เยียวยานะครับแต่เราขอเสนอเพิ่มความกล้านะครับในการยกระดับราคาในกลไกตลาดของข้าวไทยอย่างทั้งด้านในงบประมาณการตลาดแล้วก็การสนับสนุนของสหกรณ์นะครับ หากรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณในส่วนนี้ อย่างเพียงพอนะครับจะช่วยให้ชาวนาไทยได้มีโอกาสได้ฟื้นตัวนะครับจากความยากลำบากจากช่วยลดหนี้ช่วยเพิ่มรายได้แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างแท้จริงนะครับผมก็ขอกราบพระคุณท่านประธานครับ